Ross Payakorn สวัสดีค่ะ วันนี้มีดวงตัวอย่างนะคะ ดวงหลอกว่าดี จะเป็นเรื่องอะไร พี่คนนี้นะคะ เคยเรียนโหราศาสตร์มาด้วยกันตั้งแต่ปี 48 ช่วงที่พี่เขามีมรสุมชีวิตเข้ามาพอดีเลยค่ะ มาเริ่มพิจารณาดวงกันค่ะ ลัคนาราศีพิจิก มีดาวราหูกับเสากุมลัคนา ดาวราหูเป็นมหาอุดเลยนะคะ คุณภาพ 100% เป็นคนที่มีชั้นเชิงฉลาด ใจกว้างใจนักเลง พี่เขาจะคุยเสียงดังสไตล์ผู้ชายนะคะ เพราะได้อิทธิพลของดาวบาปเคราะห์ ชอบดื่มเบียร์มาก มีดาวเสาร์ในราศีจักรเป็นจุลจักร ดูว่าดีนะคะ แต่ดูจากนวางจักรกลายเป็นประ ดาวเสาร์นี่แหละค่ะ ดวงหลอก ดาวเสาร์คือเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน ใครดูแกเนี่ยนะคะ ตอนแรกๆก็ทายแล้วว่าอุ้ย คนเนี้ยดวงที่ดินเด่น ทำไปเลย รับจำนองจำนำที่ดิน ตอนแรกก็ถ้าใครดูไม่ละเอียดนะคะ บอกได้เลยตกม้าตาย พี่เขาทำธุรกิจรับฝากซื้อขายที่ดิน รับจำนำจำนองบ้านที่ดินเยอะมาก ที่ดินบางแปลงนะคะ ไม่ได้ไปดูที่สถานที่จริงเนี่ย จนปล่อยไว้นานไปก็ไม่มีใครมาถ่ายถอนคืน พอไปดูเนี่ยมันกลายเป็นที่ตาบอดค่ะ มีโฉนดนี่เป็น 300-400 แปลง แต่ทำอะไรไม่ได้ แถมราคาจะขายก็ขายยากมาก เพราะที่ไม่สวยเลยค่ะ เจ้าเรือนกระดุมพระไปอยู่กัมมะมีดาวพฤหัสมาจากเรือนปุตตะกับกระดุมพระเป็นราชาโชค ดาวเด่นมากในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ อาชีพทำมาหากินพี่เขาอ่ะดีจริงๆ ลูกก็ดีด้วย เจ้าเรือนพันธุมีดาวอังคารเป็นสี คือลัคนาพี่เขาเป็นคนที่รักพี่รักน้องนะคะ เจ้าเรือนพันธุคือมีดาวเสาร์กับราหูที่มากุมลัคนา เพราะฉะนั้นพี่น้องทุกคนพึ่งพาอาศัยพี่เขาหมดเลย ด้วยธุรกิจที่มีเนี่ยก็เลยมีน้องๆช่วยกันดูแลแบ่งกิจการไป มีดาวจันทร์อาทิตย์พุธอยู่ในเรือนปัตตนิ ดาวอาทิตย์คุณภาพ 100% ค่ะ ดาวจันทร์คุณภาพ 80% ดาวพุธคุณภาพกลางๆนะคะ แฟนนะจากคนที่ไม่ได้มีหน้ามีตาในสังคมนะจนได้มาเจอพี่คนนี้นะคะ ชีวิตนี้เปลี่ยนไปเลย ผู้ชายกลายเป็นคนไฮโซ ติดหรูหรามาก มีหน้าตาในสังคม แต่ดูเจ้าเรือนคู่ครองก่อนนะคะ คือดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนมรณะ สุดท้ายก็เลิกกันค่ะ เพราะว่าสามีมีเมียน้อย ดาวมฤตยูอยู่สุภาพพี่นี่เป็นคนที่ชอบเที่ยวเดินทางบ่อยค่ะ ดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนกัมมะเป็นราชาโชคถือเป็นดาวดีมากๆที่ให้คุณกับดวงพี่เขาความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่จะดีมากแต่บริวารไม่ดีเลยบริวารก็คือดาวศุกร์นี่แหละค่ะที่ตกในเรือนมรณะ ดาวเกตอยู่ในเรือนราพะแต่เจ้าเรือนราพะไปอยู่กับคู่ครองหาเงินได้นะคะเสริมให้คู่ตัวเองนั่นแหละค่ะ ดาวราหูย้ายเข้าเรือนปุตตะวันที่12มีนาปี48พี่เขาก็เริ่มมีปัญหานะคะข่าวปัญหาครอบครัวนี่ดังไปทั่วเลยสำหรับคนต่างจังหวัดนี่ดังมากนะคะ ดาวเสาร์จรอยู่ในเรือนสุภะพี่เขาทุกข์ใจกับครอบครัวมาได้สักพักหนึ่ง ตั้งแต่วันที่9มิถุนายนปี48แล้วก็มีการฟ้องร้องแบ่งสมบัติกันไป พี่เขาได้หนี้จากธุรกิจกับโฉนดที่ดินที่ไม่มีราคามา300กว่าแปลงค่ะ ให้มีดาวดีอยู่ในเรือนปัตตนิ ชีวิตแต่เจ้าเรือนเสียนะคะ ช้าเร็วก็ต้องเลิกกัน ดาวเสาร์เป็นประกุมรัคนาจะกลายเป็นคนเครียดย้ำคิดย้ำทำพูดซ้ำๆจำฝังใจให้พูดร้อยรอบก็ไม่ลืมค่ะ ถ้าคุณชอบดูดวงอย่างละเอียดแบบนี้เรียนโหราศาสตร์ไทยติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ